เรือเหาะนี่โอกรี๊ดน่าดู สวัสดีครับวันนี้ มาเที่ยวงานประจำปีวัดแครายนะครับ
สวยมาก นี่ขนาดยังไม่เข้าไปข้างในนะ เดี๋ยวให้แม่พาทัวร์
เราจะย้อนวัยไหมเล่น เล่นเรือเหาะเรือ เรือเหาะเนี้ย เรือเหาะนี่โอกรี๊ดน่าดูนะครับคอยดูนะครับ
เยอะแยะมากมายเลย
ระวังโต๊ะระวังโต๊ะ
มีน้ำไม่ได้กินด้วยคนละครึ่งด้วยโอ้ค่ะ
นะ คนละจริงคนละด้วย
เขาไปดูข้างในเหรอ
นี่เขาจะฆ่าเลย
ไปไปไป เนี่ยมาเป็น อันเนี้ยเหมือนขนมเบื้องขนมเบื้องไม่เห็นเออใส่
เรียกว่าอะไร
โอ้ย ของกินเยอะแยะเลย ไงโอ๊ย เนาะโอ้ยมันคงกลัวมิ้วไม่ได้ มิ้วข้าวหลาม
ไหนอุ้ยข้าวหลาม ว้าว
ไปทัวทัว
เดี๋ยวเราเล็งเดี๋ยวเราเล็ง ดูก่อนว่ามีอะไร ไม่หรอ
รถด่วนรถด่วน ค่ะ โอ้ก็มีอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มี นู้นมันมีฝั่งนู้นก็มีต้องหากินนั่นใหญ่ เดินก่อน
โป่งเด็ก
เดี๋ยวเขามาเอาหวาน
ของตกค่ะเยอะมากเลยนะ
เออของกินเต็มเลย
ได้เรียบร้อย
ตอนนี้คือคนเยอะมากเลย
ทางตลอดบวและตัวท้องหน่อย
หอยทอดอยากกินหอยทอดเหรอ ไหน
มารอด
อ่าเดี๋ยวเรารู้แล้วว่าเราจะกินอะไรนะเดี๋ยวเราเดินกลับมาเรามาดูทั่วๆกันไม้ดิงุ่นแบบเก้าสิบบาทแล้วองุ่นบอกแล้วเอองุ่นไลเบส
ถ้า
เก้าสิบบาท
มีกินมีใจ
เยอะมาก
ตัวให้คนพวกมี
สตรอรี่
เอามือ
ลูกโป่งก็มี
เอาที
ร้านใหญ่มาก
นะต้องขอบคุณอสม
อ๋อนี่คือ
เอ่อคณะอสม
ไทยหอยทอดนี่
เราก็
เราใหญ่มาก
นะจึงนี้
คือเราใหญ่มากแล้วก็หอยคือเต็ม
มาดูแลเรื่องดอกไม้ ธูปเทียนทอง
โอ้ย หิวยัง
สลับสับเปลี่ยนกันไป
หิวยัง
เรื่องตู้ที่เป็นไงก็ดูแลเรื่องบุปผามาเลยเลย
หิวแล้วขนม ว่า
สิ่งดีๆที่จะ
เดี๋ยวขอหาร้านกินข้าวก่อนนะ
ขายได้ขายดีกำไรข้อมูลที่
นี่ได้แล้ว
อยากจะเข้ามา
นี่
เรื่องของเราเจออะไรบ้าง
สดไม่ใส่น้ำเชื่อมค่ะแต่อะโวคาโด ไม่ใส่นมสด หวานน้อย ก็จะปั่นอะโวคาโดแม่ ปั่นแล้ว นี่อะโวคาโดแม่ ฟักฟักสวยงาม ไปดูหน่อยอะโวคาโดอู้ได้แล้ว น่ากิน อะโวคาโด นี่เพื่อสุขภาพ ตอนนี้เราก็ได้ของกินมากมายก่ายกองแล้วดูสิไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ไปเลย เดินไปเลยพ่อเห็นแล้วแหละ พ่อน่าจะเจออะไรสักอย่าง เอาไหม โอเค
สองอัน
เอาดำหรือขาวคะ เอาที่พ่อกินอ่ะ
เอาอย่างอัน
ได้ค่ะ นี่ คือ ครบถ้วน แล้วเวลากลับไปกินที่บ้าน ใส่ทองด้วยใส่ทองใหญ่เลย วันนี้ได้อะไรบ้างแม่
อ๋อ ได้ไก่ย่างให้น้องไข่ตุ๋นจ้า แล้วก็ขนมเบื้องให้ลูกสาวจ้า
วันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยก็ตอนนี้นะคะ พวกเราก็จะกำกำลังจะกลับแล้วนะคะ ฝากนะคะสำหรับคนที่อยู่ที่สมุทรสาครกระทุ่มแบนตรงนี้นะคะ แล้วอยากมาที่เที่ยวงานวัดนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่วัดแครายว่ากลับไปกินของเยอะมากเลยบาย